อยากรู้เหลือเกินใครคนหนึ่งบังเอิญใช่เธอหรือเปล่า อยาก
เนี่ย
อะไร
ยิ้มอะไร แกแค่ทำกับข้าวแล้วมีคนกินแค่เนี้ยต้องภูมิใจขนาดนี้เลยเหรอบ้ายอมเลยนะคุณเนี่ย
นี่เพลินนายจะพูดดีๆกับฉันเป็นบ้างไหม
พูดแค่นี้ต้องใช้กำลังด้วยซาดิส
นายไม่รู้อะไรเวลาที่เราทำอะไรแล้วมีคนยอมรับมันน่าภูมิใจมากแค่ไหนนี่นายนึกถึงเวลาที่แม่พรทำอาหารนะ แม่พรมีความสุขที่ได้ดูแลให้ทุกคนกินอิ่มท้อง
ก็จริงของคุณแฮะ ทำไม คนที่บ้านคุณเขาไม่ค่อยชื่นชมกับการกระทำของคุณหรือไง
ไม่หรอก แล้วมันเกี่ยวอะไรกับนายด้วย
เออ
ไม่อยากคุยด้วยแล้ว
โอ้โห
ถอยไปเลยไป
โอ้ ไม่น่าปากเสียเลยเรา
ระวังจ้ะระวังจ้ะช้าช้าช้า ดีดี ต้องนั่งอย่างนี้
หัวหน้าคะ ไม่ต้องประคองฉันหรอกค่ะฉันหายแล้ว
อ้าว ก็ต้องช่วยดูแลกันสิ นี่ถ้าเผื่อฉันไม่ดูแลแม่พรนะเกิดไอ้เพลินมันรู้ก็มันเอาสไตล์เลย <laughs> พลอยเสร็จยังลูก
อีกนิดเดียวจ้ะ
อ้าวตามสบาย
คุณคมสัน
สวัสดีครับคุณพลอย สวัสดีครับ ขอโทษนะครับพอผมทราบเรื่องผมก็เลยรีบมา แล้วนี่จะกลับกันแล้วเหรอครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาเยี่ยมทราบข่าวจากไหนเหรอคะ
พอดีเพื่อนผมบอกนะครับ แล้วคุณป้าเจ็บตรงไหนเป็นพิเศษไหมครับ
แค่เคล็ดขัดยอกนิดหน่อยอะค่ะเดี๋ยวก็หาย
แล้วคุณป้าพอจะจำได้บ้างไหมครับว่ารถอะไรชน
จำไม่ได้หรอกค่ะ
คุณคมสันขอโทษนะครับ
ครับ
เราจะกลับกันพอดีครับ
ไม่เป็นไรครับ ให้ผมไปส่งที่บ้านนะครับคุณป้า
อ๋อคงไม่ต้องรบกวนนะครับ <laughs> พอดีผมเอารถมาด้วย พลอย
จ๋า
ดูแม่กันนะ ลุงจะไปส่งคุณคมสัน นะเจอครับ
จ้ะ
ครับ ผมขอตัวกลับก่อนนะครับคุณป้า ขอให้คุณป้าหายไวๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ กลับก่อนนะครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ครับ
พลอย
เดี๋ยว พลอยเก็บของต่อนะจ๊ะ
คุณคมสัน นี่ถ้าหากนายหัวชยารู้ว่า คุณมาเยี่ยมครอบครัวเพลินเนี่ย นายหัวชยาอาจจะไม่พอใจนะครับ
คงไม่เป็นไรหรอกมั้งครับเพราะผมเป็นรุ่นพี่ของพลอยที่โรงเรียน คุณพ่อคงเข้าใจได้
ทีนี้ก็เถอะครับ ผมว่าคุณคมสัน รักษาระยะห่างไว้ดีกว่า มันจะเป็นผลดีทั้งสองฝ่ายนะ ครับผมส่งแค่นี้นะครับ
ขอบคุณมากนะครับที่เดินมาส่งผม ผมลาแล้วครับ
เชิญครับ ไอ้ลูกในหัวใจยา คิดจะทำอะไร
พลอย เป็นอะไรลูกฮะดูตื่นเต้นจัง
เปล่าจ้ะแม่ พลอยไม่ได้ตื่นเต้น
อย่ามาโกหกแม่ แม่เคยเป็นเด็กอย่างพลอยมาก่อนแม่รู้ดี
โถแม่ พลอยไม่ได้คิดอะไรกับคุณคมสันเลยนะจ๊ะ เขาก็แค่ดูดีแค่นั้นเอง
ก็ดีแล้ว แต่อย่าลืมนะ ว่าเรากับเขา มันคนละสังคมกัน คนละความคิด ไม่มีวันเข้ากันได้หรอก
พลอยรู้จ้ะแม่ พลอยกำลังพยายาม
ดีแล้วล่ะลูก ตัดใจซะตั้งแต่วันนั้น ดีกว่าเราจะต้องเสียใจในวันข้างหน้า
<laughs> เก็บของเสร็จเรียบร้อยพร้อมจะกลับหรือยังฮะ
พร้อม
พลอย
พร้อมแล้วจ้ะไปกันได้เลย
ไป มีอะไรอ่ะ
ไม่มีหรอกค่ะ กลับบ้านเลยค่ะ
เอาไป เอาแม่พรระวังล้มนะ
<laughs> ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะฉันหายแล้ว อุ้ยลูก
แม่ให้ผมประคองดีกว่าให้หัวหน้าเขาประคองเกิดล้มไปทั้งสองคนจะลำบากเปล่า
อ่ะจ้ะจ้ะไปจ้ะ
นั่งนี่เลยค่ะแม่พร
ขอบคุณค่ะ
พี่เพลิน พี่เพลินหายดีแล้วเหรอจ๊ะ
แน่นอน
ไอ้เพลิน วันนี้เวรใครวะที่เฝ้ากระชังปลา
เวรผมเอง ชาวบ้านเขาเหนื่อยมาทั้งวันแล้วครับ
เฮ้ย วันนี้ก็เชื่อว่ามันคงไม่มานะ
คนมันจะทำเลวเนี่ยไม่รอฤกษ์หรอกหัวหน้า
นั่นแน่เอ็งนี่มันปากร้ายนะ
แม่พรคะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยววันนี้เกดขอตัวกลับก่อนนะคะ
<laughs> ขอบคุณมากนะคะคุณเก๋อีก 2-3 วันฉันคงไปทำอาหารใส่บาตรให้คุณเก๋ได้เหมือนเดิม
โอ้ยไม่ต้องเป็นห่วงนะคะแม่พรแม่พรพักผ่อนให้หายดีก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะเพลินไปส่งคุณเก๋ไปลูก
ครับ
เก๋ลานะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หัวหน้าเก๋ไปก่อนนะคะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
ไป
น่ารักนะคะ
แม่พร อย่ารอช้ารักเลย แม่พรจะไม่เสียใจ
โธ่หัวหน้าคะฉันหมายถึงสองคนนั่น
อ้าว ผมก็นึกว่าพรหมายถึงผมอ่ะ
ถามจริงเหอะ นายดูไม่ออกจริงเหรอเรื่องของหัวหน้ากับแม่ของนายอะ
ไม่มีทาง ไม่มีทางเป็นไปได้
พวกผู้ชาย อ๋อเพลิน คืนนี้จะไปดูกระชังปลาคนเดียวหรืออยากให้ฉันไปเป็นเพื่อน
เป็นผู้หญิงอ่ะอยู่บ้านดีแล้ว
เพลิน
อะไร
ทำไมเหรอเป็นผู้หญิงแล้วทำไมพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง
เปล่าผมแค่เห็นว่าคุณน่ะเหนื่อยมาทั้งวันก็เลยอยากให้คุณกลับบ้านไปผมเดินไปส่ง
ไม่ต้อง
ใครคนหนึ่ง
ฉันเป็นผู้หญิงฉันกลับบ้านเองได้
ที่แสนดี คนที่มี
ไม่มีตังค์เอาอะไร
รักจริง
กระเป๋า
ที่จะไม่ทอดทิ้ง ไม่ทำให้ปวด
กลับไปสิ
ใจ ใครคนหนึ่งที่รักกัน แม้จะนานเท่าไร ก็ยังเฝ้าห่วงใย ก็ยังไม่ห่างกัน
<laughs> อันแน่ ย้ายผมเดินไปส่งบ้านใช่ไหมล่ะ
ค่ะจ้า
คุณไปส่งได้นะคุณ
อยากรู้เหลือเกินใครคนหนึ่ง
ไปเลย
ใคร เฮ้ยบอก คุณพ่อคุณเกวลินส่งผมมา
อะไรนะ?